พี่อย่าแดกกู
กูมาแล้วทุกคนพวกมึงอยู่ไหน
มันจะแดกกู
ทุกคนกูอยู่นี่โอ้ย
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยมังกร Tek อ้าวทำไมมังกร tekxnine เป็นไงทำไมมังกร tekxnine สีน้ำเงินล้วนเลย
กูกำลังจะกลายเป็นสัตว์น้ำ
ทุกคนกินข้าวกันกูกินข้าวกันทุกคน
อ่านมึงอยู่ไหน
สวีสัตว์
กูอยู่ข้างบน
อ่านมึงอยู่ไหน
กูอยู่ข้างบน
เกาะอะไรอ่ะ Volcano Island
ไม่รู้อยู่กูอยู่บนหินแล้วกูกำลังงงว่าทำไมตัวกูมีแค่นี้งั้นกูไปกินน้ำก่อนเฮ้ยมีดมโอ้ดม
มานะ
เริ่มมา
เฮ้ยได้กินได้กินน้ำได้กินน้ำกูจุ่มเลยฟับ
ให้เธอ กินข้าวยังไงวะเฮีย
ผมกินข้าวแล้วลูกพี่กินกินเอ้ยตัวเหี้ยเนี่ย
อ้าวเฮียก็เป็น carnivore ไอสัตว์เอ้ยกูกินพืชไม่ได้หาสัตว์น้ำกินก่อน
กูจะไอ้เหี้ยกูจะจมน้ำตาย
ตัวอะไรวะเนี่ย
ไอ้กูแก่
กูขึ้นบกได้ไหมว่ากูเป็นสัตว์น้ำ
กูแก่
เอาเอากูนอนเนาะ
กูแก่
กู
เอ้ยกู
บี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 
สัตว์แม่งสัตว์
เจอตัวแกรู้เต็มเลยอ่ะ
บีบี
เหนื่อยกันว่ากูเจอตัวเหี้ยรู้ว่าตัวใหญ่เต็มไปหมดเลย
กูจะโดนกระทืบ
พวกมึงอยู่ตรงไหนกันวะทำไมดูอันตรายวะแต่ละที่พวกมึงพูด
Volcano Island นะ
เป็นตัวอะไร
กู
ใครอยู่
วะเนี่ย
กำลังไปทุกคน
ใต้น้ำ ใครอยู่ใต้น้ำ
กูมาแล้วก
คุณไปูดู
มา Volcano Island แล้ว
กู
กูกำลังหาวิธีขึ้นไปกินอาหารข้างบนไอ้เฮียเอ้ย
ไหนอ่ะ เนี่ยกูบินมาแล้ว
ไอสัตว์ แม่งลากไปให้ ไดโนเสาร์ที่อยู่ใกล้กูที่สุดแม่งเป็นตัวที่แม่งตัวบักเอกเลยเฮียใครจะฆ่าแม่งได้
เฮ้ยอะไรเนี่ยเอาแหละ
ตายแล้วเหรอ
เฮ้ยกูโดนแดกนี่กูสร้างตัวละครใหม่เลยเป็นทีม tekxnine แล้วเป็นสีดำ น้ำเงิน
ยอดเลยเกมพัฒนาสมองมาก
เฮ้ยมึงล้อเกมกูเหรอ
ไปเลย
ไม่อยากไปก็
แดกก่อนเลยมันมีเศษเนื้ออยู่นี่
ทำกันไป
ที่มันกินเนื้อไหมกูมีเนื้อตั้งเจ็ดสิบกรัม
ไอ้เหี้ยไอ้ตาไฟด้วยเหรอไอ้ตาไฟไอ้เหี้ย
ฮะ
มีใครอยากกินเนื้อไหมเดี๋ยวกูเอาขึ้นไปให้
ไอ้เหี้ยแล้วกู
ไปที่โพสตาสีอะไรตาสีดำนั่นตาดำ
ชิบะสัตว์
ทำไม
อีกปีไปตายตายอยู่ไปแล้ว
ตาเฮลไอชาโดสีดำ
มึงนี่มันกากจริงๆเลยอ่ะ
อ้าว
ฟันสีขาว
ก็เลยตกมา
อ่ะมันตายง่ายวะ
ยังไม่ตายแต่ว่าอยู่เลยขึ้น
เป็นเพชรกูเลยนี่อ่ะ
มึงอยู่ไหนกันอ่ะ
เทคนายตัวใหม่มาแล้ว
มึงอยู่ไหนกันอ่ะ ล่ามึงอยู่ไหนวะ
กูสร้างตัวละคร
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง enjoy ชิบหายเลยเหี้ย
เทคนายการสร้างตัว
ไม่กูเพิ่งตายไอ้เหี้ยกูมาสร้างใหม
เทคนาย tekxnine การสร้างตัวละครแม่งไม่เคยเร็วอ่ะ
่ เสร็จแล้วเนี่ยเห็นปะมาละ
แต่แต่ถ้ามันหมดอายุไขตายมันก็ต้องสร้างใหม่อีกรอบได้
เอ้ยมันรีไวได้เสียตังค์กูมาแล้วทุกคนอยู่ไหนกันนะโอ้โห แล้วมึงอยู่ Volcano กูอยู่ส่วนหนึ่งของแผนที่เลยไอ้เหี้ย
อย่าบอกนะมึงไปเกิดตรงหิมะกับทะเลทรายอ่ะ
เออ
ตรงกลางใช่ไหมสีฟ้า
เออโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เฮ้ยกูกูไปหามึงเร็วกูกูว่ายน้ำไปได้เฮีย
ว่ายน้ำเหรอแต่กูเจอหมาป่าหมาป่าโลหิตไอ้เหี้ย
กูเป็น กูเป็นสิ่งมีชีวิตใต้น้ำไอ้เหี้ยแม่งบินเร็วแบบตัวบิน
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวเหี้ยตัวโคตรใหญ่กูไปดูกอซิลล่าตรงนั้นดิเฮ้ย
กูเจอสัตว์ป่าโบราณ
ไอ้มันมังกรจักรวาลไอ้เหี้ย
age up ไอ้เหี้ยกูเป็น adult age
เฮ้ยมังกรจักรวาลกำลังคุยกับมังกร พระสุธาอะไรของกูเนี่ย
อ่ะมึงอยู่ตรงไหนอ่ะตรงตรงตรงที่ตรงกลางแล้วเลยปะ
กูอยู่ตรงทะเลทรายอ่ะตรงกลางทะเลทรายเนี่ยกูอยู่บนภูเขาอ่ะ
เฮ้ย เพื่อนกูกลัว
ตัวเล็ก
ไอ้กูเห็นละอ่ะเซลนะข้างบนเปล่า
ๆไหนเฮ้ยมึงมึงกันเนี่ย
นกกูแก่ นกกูแก่นกกูแก่มาก
แล้วตัวแค่นี้เองวะ
นกกูแก่
ซีมึงลงไปสู้พวกนั้นดิ
เอ้ยแม่ง immune เนี่ยไอ้สัตว์โอ้โห
เอาเลยกูกัดมึงได้อะเอ้ยมึงกัดแรงจังวะ
แม่งเลยไม่แดก กูก็ไม่รู้
โอ้ยโอ้ยไปหาอะไรกินเฮ
โอ้ยกูโดนพิษ
้ย
โอ้ย
ไปแล้วบินหนี
จะล่ามึงไอ้อุด
บินหนีอ่ะ
เดี๋ยวมึงได้สร้างตัวละครใหม่วันนี้
กูบินหนี
ไอ้มึงอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ
อ่า
กูอยู่บนฟ้า
stamina หมด stamina หมด
มึงอยู่โซนไหนกันหิมะ
กูอยู่ในน้ำ
อ่าทะเลทราย
ทะเลทรายกูเห็นแล้วสองตัวใต้ตีนตรงนั้น
วิ่
ใช่
เดี๋ยวมึงโดนกูไอ้เหี้ยกระโดดโฉบไอ้สัตว์
ไม่ได้ไม่ได้เอาเอาติดพื้นเอาเหนื่อยเอา
กูเจอเศษเนื้อแวะกินก่อนเหี้ย
พ่นเลยพ่นเลย
ไอ้กูเหมือนไฮยีน่าเลยอะ
มันดูน่ากินดี
โดนกูพ่นโดนกูพ่นโดน
ตัวกูโคตรเหมือนไฮยีน่าเลย
กูไม่ตาย
โอ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อ่ะ อ่ะมันมี skill เฉพาะด้วยอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งหนึ่งสร้างบ้านมั้งหนึ่งก็เป็นสร้างบ้าน
หนึ่งกูวิ่งเร็วขึ้น
อ๋ออ๋ออ๋อแสดงว่าเหมือนไม่เหมือนกัน
แล้วสองกูทำอะไรไม่เห็นมีเหี้ยมึงโม้กูเหี้ย
มึงแวะมาตรงทะเลข้างๆดิ
กูวิ่งเร็ว
โอ้ยเหนื่อยนั่งพักก่อนนอนเดี๋ยว
อ่ะ อ่านมึงเลือดออกอ่ะ
กูนอนละ
ไหนวะทะเล
ทำไมพวกมึงต้องอยู่ไบโอมที่กูแพ้ทางด้วยเหี้ยเป็นสัตว์น้ำด้วยสัตว์
เฮ้ยกูนอนไม่เต็มอิ่มนอน
อ่ะกอซิลล่า
ไหน
ขวา
ตรงนั้นมีแอ่งน้ำอ่ะกูจะได้บินเข้าไป
ไหนวะ เฮ้ย
กดนอนเอ้ยกอซิลล่ามาทางเราอ่ะว่ากอซิลล่ามาทางเราว่าวะ
กูบินเข้ามาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูกูไปแล้วกูวิ่งกูวิ่งไอ้กูวิ่งแล้ว
เอาเหี้ยกูเข้ามาชิบหายละ
ไอ้กูอยู่บนมังกร
ใช่พวกมึงปะวะ
นี่มึงก็เนี่ยนี่มึงก็เนี่ยตัวใหญ่
กูอยู่บนกระดูกมังกรอะไรอ่ะ
ตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใครอยู่นี่วะเหี้ยในตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย
นี่กูบินอยู่บนฟ้า
กูกู ตัวเล็ก
แดกแม่งเลย
โอ้ยไหน
เอ้ยเช่เป็นมังกรน้ำวาลีเออ
ไอสัตว์แอ่งน้ำแม่งมีให้กูแค่เนี้ย แดกแม่งเลยเหี้ย
เฮ้ยโอ้ยห้าร้อยยัยตีโคตรแรงเลยไอ้สัตว์
แล้วทำไมมึงเวลเยอะจังวะ
เฮ้ยกูพ่นไม่ได้กูเลือดไหล
โอ้ย โอ้ยไอสัตว์อย่าบอกนะ นี่มันนี่มันตอนกลางวัน น้ำกำลังระเหย
น้ำกำลังระเหย
ไอ้เราขึ้นน้ำลงเราโจมตีมึงเร็ว เน้นเร็วเน้นเร็วเน้นสอดเน้นสอด
โอ้มึง โหดกันจัง
สอดโอ้โหตี
ยี่ผายแล้วลูกพี่กอซิลล่ามาตีกูช่วยด้วย
โอ้แม่ง พ่นไปแม่งก็ immune
ช่วยด้วยพี่ก๊อตจีกินกู
ทำไมคิว ทำไมเลือดกูมันเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ไว้เหี้ย
พี่ก๊อตจี
ไอ้กูกัด
กู
จะแดก
ไม่เข้า
เป็นใคร
กูพี่ก๊อตจีจะแดกกูไอ้เหี้ย
ไอ้กู ไม่เข้า โอ้ย
กูกัดแม่ง
เจ๊ก็ซิล่าเจ๊ก็
ไอ้เช่ลาก่อน ลาก่อนไอ้เช่
เจ๊ก็ซิล่า ไอ้เจ๊พ่นกูพ่น
ลาก่อน
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไอ้กูกูกูพ่น
ยิงมันไว้ ยิงมันไว้กูต้องไป
เอากูเอากูอัดเอากูตาย
เอ้าแล้วทำไมมึงตายอ่ะ
ให้กูกลายเป็นน่องไก่
แดกเลย
เอากิน
เฮ้ยมึงคิดกอซิลล่ามันเก่งมากป่าวะ
เอามึง
เอ้ยกูนอน เท่เท่เท่ไหนล่ามากู
อัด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 
โอ้
ไปหาเพื่อน
ไปอะไรเหี้ยเฮ้ยมัน
แม่งกินกู
มันบินไม่ได้มันเป็นสัตว์บกเฮ้ยกูแม่งมีแสดงท่าทีเป็นขี้ขาดท่าทีเป็น
สามมิติงั้นเหรอมันคือสัตว์อะไรวะ
ท่าทีเป็นเกี้ยวกาดเฮ้ยนอนท่าทีนอน
เฮ้ยนั่นมัน
กูติดพิษ
ไม่ใช่แบบนี้พวกเด็กๆมันต้องเอาไป roleplay นะวะ
เออ roleplay ไหม
อย่าเลยอยู่ในตระกูล
กูว่าแล้วอัด
อยู่ อยู่ในแพ็คเดียวกันมึงรู้กูเอ้ย
ไอ้กูตัวเล็กลง
มันยิ่งอยู่มึงยิ่งตัวเล็กไว้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่กูตายแล้วคีกูเลยกลับมาเกิดใหม่
แล้วทำไมกู
ไอ้คือวินสตอมไอ้เหี้ย
ไม่เกิดใหม่ตัวเล็กงี้เหรอ
กูจิกจิกทีละเจ็ดแล้วกูวิ่งหนีโอ้ยโคตรแรงเลยเฮียกูเกือบตาย
เอันนี้คืออะไร shelter มี shelter อยู่ด้วยทำไมกูเจ็บเรื่อยๆ
อยู่ตัวเอง
มึงไป biome อื่นที่กูขอร้องแหละ
วะ ไปไหนอ่ะ
กินไปไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย
เออไบโอมนี่ไบโอมเลย
เฮ้ย กูมุดตัวเองในโคลนด้วยมุดตัวเอง
กินเนื้อ
กินเนื้อตัวเอง
ในโคลนได้กินด้วย
มึงนี่มันโง่จริงๆเลยอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยกูเอาไปแล้วอัดกู
อ๋อ
ไม่ให้
Bye, have a great time.
กูไม่ให้ไอ้ยังไปแล้ว
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
มันเอาลงน้ำไปแล้ว
มึงลองมาบินตรงนี่มึงลองมาบินตรงทะเลที่กูอยู่ดิ
อ่ะบิน
บินสูงๆบินสูงๆบนหัวกูบนหัวกู
บินสูงสูง บนสูงไหนอ่ะ โอ้ย
มาละ
เอ้ย
สัตว์น้
มึงอันนี้ดิ
ไปละ
เอ้ยมึงกูอยากลองกดปุ่มปุ่มนี้ปุ่มนี้ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ำที่มันจะตีขัดเลยแล้วเฮ้ย
เอ้ยมึงฮิวกูได้ด้วย
อ้าว
กูคาบ
อ้าว แม่งคาบกูเอาไว้ไอ้เหี้ย
เอากูฆ่ามึงอีกที
ไอ้เหี้ย
ลงอะไรอ่ะกูเอาพวกมึงลงน้ำด้วย
เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เช่มึงค่อยๆกระดึบเอ้ยค่อยๆกระดึบลงนะอ๋อ
ไปเลย
อ้าว
อ๋อ
อ๋อ
อ้าว
ตกตกโลกตกโลก
ไอ้สัตว์เอ้ยตาย
แม่งหม่งตายหมดไอ้เหี้ย
ตกโลกไอ้เหี้ยตกโลก
เอ้ยไอ้เหี้ยกูสร้างตัวนี้ซะนานเลย
ไอ้เหี้ย แม่ง แม่งหม่งตายไอ้เหี้ยสร้างโคตรนานเลย
กูอายุสี่สิบสามอ่ะ
กูไม่ตายข่าวดีคือกูไม่ตายอ่ะ
ไอ้ยังไง ยัง เอาไอ้อาจตายเลย
โอ้ย โอ้ยกูต้อง restart แล้วไม่เอาคุณลบสร้างใหม่เลยเหี้ย
Two thousand
เฮ้ย
years later.
กูมาอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่
เออ
jungle ไอ้เกิดมากูเจอแม่งเทพปีศาจแล้วเนี่ย
กูกูเสีย ฝืน ฝืน
ไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย
อ๋อ
jungle ซ้ายบนเหรอ
เออสายบนสุดเลย
Become Elder ไปเลย
มีคำแก่แล้วมันเป็นระดับโลกันดิเอ้ยตัวอะไรอ่ะเอ้ย
ไม่ไม่เห็นทางเลย
มังกรเมคาโลกันนี่มันดินแดนไหนเนี่ยประเทศไทยปะวะ
อ่านมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่ฟลาเวอร์โคบอ่ะกูอยู่กับมังกรซีโนแฟงอ่ะนั่นมัน
Wait a minute
นั่นมันมังกรซากุระแล้วก็มังกรกิดป๊อป
ไปกันใหญ่นะไอ้เฮียเนี่ยกูขึ้นไปไม่ได้อะเดี๋ยวกูขึ้นไปแล้วกูตายอะ
อ่า
แต่มันมีแต่คนทำ skin ซีโนแฟงอ่ะ
ใครบินผ่านหัวกูไปวะ
มึงเหรอ อ๋ออ๋อกูบินทะลุอ๋อ
นี่กูดู
กูสามารถบินทะลุ
เฮ้ย
กูบินทะลุ texture มาได้แต่กูไม่สามารถออกไปได้
เดี๋ยวเช่มีตัวอะไรไม่รู้ในน้ำกับมึงเป็นเพื่อนอ่ะ
โอ้ยไอ้เฮียนี่ใครเนี่ย
เฮ้ยมีมันบินมาต้อนรับกูหรือมันจะบินมาแดกวะ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนไม่ใช่เพื่อนมึงตัวไหนไม่ใช่เพื่อนมึง
ทั้งหมดนั่นนะ
กะจะกระโดดก้าวแม่งกระโดดลงมาไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงเคลียร์ตัวใต้น้ำก่อน
ไม่เอากูกลัวกูแพ้กูกลัวกูแพ้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูบินแล้วกูบั๊กไอ้เหี้ยกูไม่สามารถออกมาได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ตัวอะไรคำรามอ่ะ กูคำรามแบบ friendly เอ้ยนี่กู
มึงรู้ไหมว่ากูกำลังจะปาไว้เหี้ย
friendly อ่ะ
ตาย
เฮ้ยจอดบนนี้เลยกูเหนื่อยแล้ว
ออกแม่งไอ้เหี้ยจมน้ำตายรอบที่พันไอ้เหี้ย
กูโดนแดก โอ้ยลงน้ำอ่าเฮ้ยกูต้องการเต็มน้ำเพื่อ take off ไม่จริง
จมน้ำตาย
กูกำลังจะจมน้ำตายอ้อ กูคำรามแบบ aggressive เฮ้ยหายใจไม่ออกเออหายใจออกละไหนกูมีคำรามอีก
มึงว่าตัวไหนกากว่าตัวที่บินบินกันอยู่เนี่ยกูจะกระโดดโฉบมันลงมา
เนี่ยมันโฉบไปหามึงเองอะเนี่ย
เอ้าเหี้ย
กูกินไม้แล้วแม่กูอยากกินไม้ว่ะเสียไปสัตว์กินเนื้อ ก็ต้องกินแต่เนื้อโอ้หมดเอ้ยกินไอ้นี่ด้วยอะ เอาเก้อะเฮ้ยมีการจอยระหว่างฝ่ายแสงแล้วก็ฝ่ายความมืดไม่จอยแล้วไม่รู้ว่าจอยได้ได้อะไร mission มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวดู mission นี้ไปทำ mission ดีกว่าอัน experience the four season in swamp biome แล้วมึงจะได้เขี้ยวกุดเหรอไหนมีตัวไหนแบบรูปทรงเป็นลีเวทานบ้างวะมีชาเลด้วยอ่ะตัวอะไรเนี่ยเหมือนกุ้งเลยกูชอบกุ้งเลยกูเป็นกุ้งเลยอ่ะโกอ่ะ medium size ห้า time at ร้อยเอ็ดตัวอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันกัดกูร้อยหกกูอย่าทำกูเอ้ยทำไมกูบินเงี้ย
มึงเป็นตัวชมพูชมพูตรงนั้นเหรอวะ
มันไล่กัด
ไหนวะมึงอยู่ไหนวะเฮีย
กูหนีมาอยู่บน หินปริศนาเฮ้ยโอ้ยมันไล่กัดกูอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ
ทำไมตรงนั้น กูยังไม่เห็นตัวเฮียอะไรกันมึงเลยอะ
บินหนีแล้วกูจอดเลยอ๋อ
เฮ้ยตัวฟ้าๆตรงนั้นบอกว่า
กูจอด
กูเตรียมโฉบแล้วนะเนี่ยกูอยากโฉบลงมากินนักตัว
มึงเห็นตัวที่บินอยู่บน
แต่กูไม่เอาไอ้ตัวใหญ่ๆนั่นอะไอ้เหี้ยน่ากลัว
เอ้ยมึงเห็นตัวสีม่วงๆไหมอ่ะ เออ ไอ้เหี้ย
ไม่โดน กูจะโฉบไอ้ตัวฟ้าๆนั่นอะ
เฮ้ยไอ้เจมีปู
ไหนปู
อยู่ ตัวขาวๆอะไปแล้วน่ะไอโซพอด
แล้วทำไมพวกที่นี่มันลงมาในน้ำกันได้วะไอ้สัส
น่าจะหิวน้ำนะ
กูอยากเอาตัวฟ้าๆลงมากินเล่นในน้ำอะ
ทำไม skill เฮ้ยอะไรเนี่ยตัวม่วงๆตัวม่วงๆทำอะไรกูโอ้ยมันกัดกูอีกแล้วมันเหี้ยกันเนี่ยเฮ้ยกูไปหา
กู
isopod กูไปหา isopod isopod ช่วยด้วยเอ้ยนั่นคืออะไร
ใครใครกัดเพื่อนกู
เฮ้ยทำไมมีน้ำแข็งอ่ะอยู่เกิดน้ำแข็งอยู่มีน้ำแข็งอยู่ตรงกลาง
โอ้ยุคน้ำแข็งเหรอ ยุค ยุคน้ำแข็งไงอะใครอยู่บนน้ำแข็งสมควรโดนโฉบ กูโฉบไกลไปหน่อย
<laughs> เนี่ยกูมากินแบบพวกน้ำตามแหล่งน้ำอ๋อ ไม่น่ากินแล้วแหละขนาดเนี้ย เฮ้ย โอ้ย อ้า กูตาย
อ้าวตายเลย
ทำไมกูตายวะ เมื่อกี้กูยังสุขภาพดีอยู่เลย
โอ้ยเกมกูเหี้ยอะไรเนี่ยออกเกมแม่งเลยแบบ